เอาละค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็จะพาท่านผู้ชมนะคะ ไปดูในเรื่องของการต่อแหนะคะ หลังจากที่ได้จอมจากคลิปที่แล้วเนาะ คุณตาก็จะต่อแหนะคะ ใช้แหแบบ เขาเรียกว่าแหเอ็นเนาะไม่ใช่แหได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าจะมีขั้นตอนและวิธีการที่แสนจะง่ายแค่ไหนนะคะ มาดูกันเลย อ้าวสวัสดีค่ะคุณตา
สวัสดีคร
โอั้ทำแห่เหรอคะ
บสวัสดีครับ ช่วงนี้กำลัง ที่สานแหครับต่อแหนะครับต่อเอ็น
โอ้ กำลังสิต่อแห่เนาะคุณตา
กำลังที่ต่อแห
หลังจากที่ได้จอมแล้ว
ในจอมนี่ผมเฮ็ดไป16เสาเป็นบ่ครับ16เสา บาดนี้ผมสิมาต่อนี่ หาเปียงนะครับหาเปียง
หาเปียง
หาเปียงนะครับแต่ว่าถ้าเอา16นี่นะครับเฮ็ด4เปียงก็จะได้นะครับ
อืม
แต่ว่าผมบัดนี้ผมมาชอบว่าเฮ็ดหาเปียง ก็สิอาจ จะดีกว่า4เปียงนะครับผมเลย
อืม
มาสานนี่นะครับจอมนี่ ผมจะเหลือ15เสานะครับรวบ2เป็นอันนึง
อืม
นะครับ อันนี้แต่ว่าผมจะมาเอาสานก้อนนี่ แต่ละจอมนี่ผมจะรวบข้างล่างนี่3แม่นบ่ครับ3 3 3 15เทียมันก็จะ45ตาครับอยู่นี่
อ
ผมเห็นเป็นืเปียงนะครับแต่ตอนนี้ผมติดต่อจากจอมนี่ก่อนนะครับต่อจากจอมไป
ม
เฮาจอมนะครับจอมหนึ่ง อันนี้รวบทั้งข้างล่างนี่3ทั้งเทิงนี่1นะครับ นี่คือผมติดต่อแบบต่อยาวนะครับ นี่เอามาตักทั้งเทิงนี่จอมมันนี่นะครับ1 ก้อนนั่นบ่ครับ1ก้อน
อืม
แล้วก็มายัก แล้วก็สานเกี่ยวเก้านะครับเพื่อให้มันแน่นนะครับ
อื
ยักแล้วค่อยมาสานเกี่ยวเก้านะครับ
ม ค่ะแล้วบัดนี้อุปกรณ์เด้คุณตาเฮาใช้อิหยังอุปกรณ์น่ะ
อุปกรณ์ เอาได้บ่ครับอุปกรณ์นี่คือจีมนะครับจีมเอาก็ได้ใหญ่ก็เก่าแน่นะครับเพราะ ผมที่สานนี่คือเอ็นเบอร์25กับเบอร์20นะครับผมที่ใส่โอต่อจากจอมลงไปหานี่เอาเบอร์30หรือเบอร์35นะครับ
อืม
อุปกรณ์นี่นะครับต่อจากจอมนี่ เขาใส่จอมเรือข้างล่างเขาก็รวบ3นะครับ1
สอง
2 3เห็นบ่ครับ 3
อือหือ ตอนหนึ่งจอม
3 ต่อหนึ่งต่อหนึ่งต่อหนึ่งตาทั้ง
เออตอนหนึ่งอัน ตอนหนึ่งตา
นะครับ
อันนี้ก็ต้องต่อให้ไปจนครบมันมาค่ะคุณตา
แมนครับเฮ็ดแบบนี้ให้รอบเบิดก้อนนะครับจอมนี่
ให้มันรอบเลยบ่ อืมให้รอบจอม
3 3ไปนะครับ 3 3 ไป
ก็รวบสามไปเรื่อย
3ไปเรื่อยจนเบิดผมจะรวบอัน จอมแหนี่ รวบสองนะครับที่มันเหลืออยู่
อ้าว 15
15นะครับผมจะรวบแบบนี้นะครับ นี่เริ่มรวบแล้วนะครับ
อืม
รวบนี่รวบแล้วนะครับรวบแล้ว
นั่นก็ได้15แล้วบาทนี่
วันนี้มันก็จะเหลืออยู่15นะครับเอารวบแล้วนะครับ
อืม
นี่คือวิธีการต่อแหเนี่ยแบบต่อยาวนะครับต่อยาวบ่มันต่อวน
ต่อยาว ต่อวนกับต่อยาว
ต่อวนนะครับ อันนี้ต่อยาว ต่อวนนี่ผมก็ต่อแล้วละนะครับแต่ว่าสุดท้ายที่ผมว่า มาต่อยาวดีกว่านะครับ เดี๋ยวนะครับ
อืม อันนี้เฮ็ดเพื่ออหย่างคะคุณตาถ้าเทคนิคแบบนี้
เฮ็ดอันนี้คือ
มันซอยอหย่าง
ผมสิว่าสิอยากให้มันกว้างนะครับ นี่ให้มันกว้างต่อยาวไหมครับ อันนี้ผมสิบ่ต่อวนผมจะเริ่มต้นจากจอมซื่อ
อืม อืม
ให้มันหลาย ให้มันหลายหมายถึงว่าบ่ให้จอมมัน
มันแคบ
บ่ให้จอมมันสวยนะครับบ่ให้มันแหลมนะครับบ่ให้มันแหลม บ่ให้มันแหลมบางคนนี่ต่อยาวนี่มันสิแหลมจอมนะครับ
อ๋อ อ
อันนี้ผืมสิบ่เฮ็ดให้มันจอมแหลมนะครับ
ม โอ
นี่คือ้เทคนิคการต่อแห
เป็นเทคนิค
ยาว
อืมสัวสิได้ส่ำนี้ล่องมาจากพื้นเหรอคุณตา
นะครับต่อแห โอ้ลองผิดลองถูกมาหลายครับ
<chuckles>
ต่อวนนี่ก็ต่อครับต่อยาวก็ต่อ
อืม
หาวิธีการ บาดนี้ต่อยาวนี่มันวานมันแหลมนะครับเพิ่นว่ามันไปแหลมจอมนะครับ
อืม อืมมันจะมีผลจั่งใดกับการหว่าน
มันคืออย่างมันบ่แตกมันบ่ค่อยแตกจอมไหมครับมันบ่ม้วนจอมนะครับ
อ๋อมันบ่ค่อยแตก อืมมันก็จะบ่บาน
แต่ถ้าต่อแบบนี้นะครับต่อแบบนี้มันอาจจะเปลี่ยนจอมนะครับ
เปียงจอม
เพราะมันสีกจอมสีก <laughs>
<laughs>
เอิ้นว่าจอมมันสีกหลาย
<laughs> เอาเอาเอา
มวนนะครับนี่คือมันสีกจอมดีนะครับ
<chuckles>
บ่เฮ็ดเฮาเฮ็ดหานะครับ
อืม
ผมผู้หนึงเป็นผู้เฮ็ดหาและเรียนมาหาทางแก้นะครับแก้มาบอกพี่น้อง ผู้สิเฮ็ดต่อไปข้างหน้านี่บ่ได้คิดหลายนะครับ
อืม
บ่ได้คิดหลายเลยนะครับที่ตามผมมานี่
เบิ่งตัวอย่างจากคนที่เฮ็ดแล้วมันดี
แม่นเฮามาแก้
บ่ต้องไปหาทางใหม่
แม่นเฮามาผู้ใดต่อแบบใดก็ได้สร้าง
ผู้ใดสิต่อแบบแหเอ็น แม่นบ่ถ้าสิเอาแหเอ็นมาเฮ็ดแม่นบ่คุณตา
ครับ แม่นต้องมาตามแบบผมนี่ล่ะถูกแล้ว
แบบยาวแม่นบ่
แบบยาว
อืม
แล้วก็พี่น้องเฮ็ดต่อไปก็บ่ได้คิดหนักแบบผมนะครับ มาเฮ็ดแบบตามนี่เลยเป๊ะโลด
<laughs> อย่าไปคิดอย่าไปลื่นคู่
อย่าไปเรียนคือผมเฮ็ดมานี่แก้ไขคักแล้วนะครับ
ไปลื่นคู่ ถ้าลื่นคู่มันสิเสียเวลาแม่นบ่ค่ะคุณตาโอ
แม่น เสียเวลาไม่ตามนี่โลดนะครับ
้นั่นเห็นบ่ท่านผู้ชมเบิ่งเทคนิคครับเบิ่งเทคนิคนะครับ อันนี้เป็นวิธีที่ดีที่สุดไปคุณตา
นะครับ ดีที่สุดแล้วนะครับแม่
สิมีอีกบ่วิธี
มันก็บ่น่าจะมีอีกแต่เฮ็ดต่อแห่ยาวนี่นะครับ
อ๋อ
ถ้าต่อวนก็มีบางคนก็ยังนิยมการต่อวนอยู่นะครับ
ค้นพบแล้ว อืม อันจั่งซี้พี่น้องก็สิบ่เชื่อดอกมันต้องมีผลงานในคุณตา
แม่น
มันต้องมีผลงานเดี๋ยวเราสิตัดผลงานที่คุณตาหว่านมาเนาะเอาแบบหว่านงามๆสวยๆ
มีคนมาซื้อไปแล้วเขาจะไปว่านก็สั่งต่อเลยนะครับ
นาน
ก็คันว่าสิขายทั้งนี้ก็ย่านเพิ่นลบเพจลบหยังก็เลยบ่ได้เว้า
<laughs>
ครับนี่ละสุดท้ายแล้ว
อ๋ออันสุดท้าย อันสุดท้ายแล้วว่ามันครบแล้ว อืม วนหนึ่ง
แต่ว่า อันออกจากจอมนี่ให้เอาเอ็นสีใหญ่จักหน่อยนะครับใหญ่กว่าทั้ง เอ็นที่เฮาสิสานนะครับตัวเอ็นเบอร์ 20เนี่ยเฮาก็เอาเบอร์30
อืม
35จังซี่นะครับ
อืม
มาต่อจากจอมลงไปจักหน่อยเพราะ เวลาเฮาทวงมันค่อยบ่ขาดนะครับ
อืมเอ้า
มัน
ต้องมีขั้นตอนท่วงอีกติบัดนี้อ้า
แม่นครับทวงตามันค่อยบ่รูดครับ
ว โอ้ยโอ้โอ้
พอต่อแหเรียบร้อยเบิดแล้วนะครับก่อนเฮาสิสู้นี่ เฮาก็ไปทวงก่อนนะครับทวงก่อนเพราะว่าเฮาสิบ่ให้ตามันรูดนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นมันก็รูดนะครับรูดทุกลาย
อื
นะครับถ้าสานแล้วต่อ
ม
บ่ทวงนี่นะครับ รูดทุกลายเลยครับตาเอ็นนี่นะครับเอ็นนี่ แหเอ็นอย่างนี้ก็รูดนะครับอันนี้ ผมสิทวงนะครับทวงก่อนจะไป ขายก่อนจะไปปล่อยให้ลูกค้านะครับวันน้องจะไปปล่อยลูกค้าต้อง ทวงก่อนนะครับทวงแล้วค่อยมาสู้นะครับ
อืม
มาสู้แล้วเขาค่อย เฮ็ดให้ ลูกใส่แล้วค่อยไปขายลูกค้านะ คือมั่นใจเลยนะครับเพราะเฮาเฮ็ดนี่เฮาบ่ได้ เฮ็ดมักง่ายนะครับ นี่
พิถีพิถันเฮ็ด
วิถีพิถันเฮ็ดเพราะเฮาเป็นผู้ใส่แหมาก่อนนะครับ
อืม
ใส่แหมาก่อนแล้วเฮ็ดจังไดมันค่อยสิบ่ขาดง่ายบ่รำคาญเจ้าของนี่เฮาก็เฮ็ดเอานะครับ
อืม
ผมสิเฮ็ดแบบนี้ล่ะคือเริ่มเจ้าของนี่ เป็นผู้เฮ็ดสานเฮ็ดวานมาก่อนนะครับ
ค่ะ
ถ้าเฮาบ่ทวงนี่ตารูดนะครับรูดแล้วก็ขาดง่าย
อืม
นะครับตามันสิรูดไปนะครับ นี่คือ ตอนเฮาสิจอดแล้วนะครับ จอดแล้ว สุดท้ายแล้วนะครับ
โอ้
ตาบ่นี่ปานใดนะครับ
<laughs> ถ้าผู้หนุ่มผู้แน่นก็นี่ก็สิ
นุ่มกว่านี้มันมืดจักหน่อยนะครับถ้ามันอยู่หม้องแจ้งๆก็สิเห็นกว่านี้อยู่จักหน่อยนะครับ
อืม แต่แจ้งก็บ่ไหวมันร้อนแม่นบ่คุณตา
แต่คนสวยๆเพิ่นก็สิฮ้อนแดด
<laughs> อืม มันสิถ่ายบ่ได้ มันสิถ่ายบ่แล้ว
นี่
นั่น
เดี๋ยวมาจอดฮอดหม้องจอดแล้วนะครับ
ฮอดหม้องจอดแล้ว บาดเดียว
ถือว่า ได้ความรู้นะครับที่ตามเพจไปทั้งนี้นะ
อ๋อกะต่ออันนี้บ่ค่ะ
แม่นครับ
อ๋อ ที่มันบ่อันนั้นกันเนาะ ที่มันบ่ทันได้จอดกัน
นี่มันจอดกัน เดี๋ยวมันจอดกันเนาะไป ว่าอีกตัวนึงนะครับ น้องเกียรติมันจอดก่อนนะครับ นี่ ครับสุดท้ายที่เขาที่เฮ็ดแบบนี้นะครับยักสองรอบนะครับ มันค่อยบ่หลุดนะครับ มันค่อยบ่หลุดนะครับเอ็นนี่มัน
มันจะหลุดง่ายเนาะตาม
หลุดง่ายหลุดง่ายกว่าได้เนี่ยอยู่นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเขาก็เฮ็ดเอา ยักจักสองเที่ย มองนี้นะครับ นี่เห็นบ่นี่ครับ นั่น
ต่อกันแล้วมันว่าคันนี้
มันจอด
มาที่นี่ก็ตัด
กันแล้วนะครับ จอดแล้วตัดเอ็นตัวนี้ออกก่อนนะครับ
เอ็นที่ทักว่าหันนี่ละ
ครับแม่น วันนี้ มันตัดตรงนะครับ ตัดตรงนี้เขาต้องตัดสองมันจะมีจังทีแล้วนะครับตัดตรง ครับนั่นเห็นบ่ครับ ผมสิเฮ็ดแค่ จงไว้แค่นี้นะครับ ผมสิตัดนี่นะครับเพิ่ง นี่นะครับ ผมจะเอาไว้แค่นี้นะครับที่ตัดเบิดเด้ครับนี่ ตัดออกเลยดินี่
เอา ตัดได้บ่
แม่นนี่ตัดทิ้งเลยนี่นะครับ
เอา
ให้มันเหลือโบกีตานะครับ ตัดเนี่ยเอาสานแล้ว แล้วก็ตัดออกไปเลยนะครับ ให้มันเหลือแค่
จังซี่ก็ได้บ่
แม่นเฮ็ดแบบนี้แหละนะครับ สูตรนี้นะครับ
สูตรนี้เลยต้องเฮ็ดตามนี่
สูตรนี้เลยตัดทิ้งเลยนะครับ จงไว้แค่สองตานี่นะครับอย่างละหรือตาเดียวก็ได้นะครับ
สองตา สองตาหรือตาเดียว ท่านผู้ชมมึงปุ่นนะ
นะครับ
อย่าตัดคอเนาะ
ตัดคอออกนะครับ
อย่า ตัดใต้คอมันบ่
แม่นตัดใต้คอเพื่อเขาสิสานเด้
อย่าไปตัดเทิงคอ
ไว้ตัดถึงคอมันก็บ่ได้แล้ว
<laughs> หาคนบ่ฮู้จักหาไปตัดเทิงคอว่าสองคอ
นี่ เอ้ยบ่ได้นี่ตัดใต้คอเด้
บ่ได้บ่ได้เด้มันสิสานบ่ได้ท่านผู้ชมเมืองปุ่นโอ้นี่
มันสิสานบ่ได้เด้นี่ โอ้โชคดีจังมาถามตัวนี้
แล้ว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  โอ้กระถามเพื่อพี่น้องนี่ละหาลังคนบ่เข้าใจว่าสองตาก็นับหนึ่งสองตัด
นี่ก็ตัดเลยว้ายตัดถึงคอ
เลย ตัดเทิงคอมันจังสานบ่ได้บัดนี้
จังสารบ่ได้บาดนี่
<laughs> มงแรง
จอดข้างก่อนนะครับ จอดข้างนี่ก่อนนะครับ
ขางวังหันที่มันท่านจอดกัน
เขาสานแล้วมันต้องจอดข้างก่อนนะครับ
อี ลาลงลาลง
จะว่าลูกหลานว่า เฮ็ดบ่ได้
ขึ้นเลย
ไปกินน้ำเขียวนี่ให้หมดไป
หนูไม่สบายแบบนี้
เนี่ย
โอ้ยหลานก็กวนพอดีพี่น้องเอ้ย
หลานก็ยังมีส่วนร่วมบ่
หลานอยากมีส่วนร่วมอยากเห็นมาตาเฮ็ดแหงาม
หนูมีได้เลยค่ะไอโม่สามารถโทรหาตำรวจ
เลยมากวนได้ น่าน
โทรหาตำรวจทำไม
มาจับคนผู้ให้บ่ลูกนะ
โอ้ย มาจับตะวาง
จับทำไมลูก
จับ
ก็อยากให้จับอ่ะ
ว้ายจับแล้วใครจะทำนมให้กินเนาะ
ก็ยายบุญไง
เด้อโอเคยายบุญก็ นี่นะครับให้เขาที่จอดข้างนี่แหละนะครับจอดหน่อยๆตาหน่อยๆ ถ้าเฮ็ดยาวหลายมันสิบ่บานจอมนะครับ พี่น้อง
อื
เอาจากสองตานี่ก็ได้หรือตาเดียวนี่ก็ได้นะครับ
ม
หลานมากวนได้ยังไงล่ะ หนูมากวนได้ไง
นี่วิธีการเจาะต่อแหนะครับถือว่า ประสบความสำเร็จเลยนะครับบ่อายผู้ใดนะครับ
หนูจะไปตามหาตำรวจแล้วนะบ๊ายบาย
คุยได้ นะครับคุยได้ ที่แบบนี้คุยได้เลยนะครับ เพราะอย่างเพราะว่า
เฮ้ยไม่
ผมนี่เฮ็ดหลักสูตรแบบนี้มานะครับ
ได้พื้นแล้ว
ถือว่าหลายพื้นแล้วนะครับ
อืม
หลายพื้นแล้ว ลูกค้าประทับใจเลยนะครับ ว่าวานแตกดี วานแตกดี
สารแล้วกันอันนี้ถือว่าจอดกันไปค่ะคุณตา
ไหนนะครับนี่กำลังสิจอดนี่นะครับ
อืม อ๋อ
กำลังสิจอดแล้ว
ต้องตัดที่มันยาวๆก่อน
ผมอันซนเงี้ยเขาเอิ้นว่าเงี้ยนบ่ครับ
เออมันยาวเกิน
เพราะมันติดแม่เศษจังซี่แม่ครับเศษจังซี่
อันนั่นล่ะมันยาวเกิน
เศษเสียงก็ตัดออกบ่งามแม่ครับ
เออเราตัดออกมันบ่สวยโอ้พิถีพิถันเนาะ
ตีไปทำตัวเฮ็ดแหให้
เฮ็ดกระลืดกระลาดบ่ได้ตัวนี้
แต่ว่าอัน ตะกี้ถ้าธรรมดาก็ผมก็สานเลี้ยวอยู่นะครับอันนี้มาใกล้คนสวยๆมาถ่ายรูปมันก็อยากสั่นแน่นะครับ มันก็เลยอยากซ่าแน่จักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะมันสิเป็นแบบนี้นะครับ มันสิเป็นแบบ สวยนะครับมันสิบานออกไปข้างล่างนะครับบานออกไปเรื่อยนี่นะครับนี่
อ๋อ
ตัด
อา
คือเฮาตัดมาตัดสวย
ตัดสวย
บ่แม่นตัดตรงนะครับ
บ่ได้ตัดตรง
แม่น
ตัดตามตา
ครับตัดตามตาให้มันเฉียงให้มันเฉียงออกข้างนี้ก็เฉียงออกข้างนี้นะครับ
ไปเรื่อยๆเฉียงไปเรื่อยๆเฉียงออก อ๋อเริ่มจากมุม
นี่ผมนี่คือจริงๆแล้วนี่คือจอมเฮาเฮ็ดนี่ คือเฮ็ด45ตานะครับ
อืม
45ตาเขาก็เอาตัวนี้มาต่อเลยครับตาต่อตาไป
ตาต่อตา
ตาต่อตาเก้าตานะครับ
ตาต่อตาฟันต่อฟัน
ครับเก้าตาเก้าตาเก้าตานะครับ
<laughs> เก้าตา
เก้าตาต่อเปียง
ต้อง รวบบ่
บ่รวบครับตาต่อตาตาไผตามันนี่นะครับ
ตาไผตามัน เอ อ
นี่สังเกตเบิ่งนะครับ ตาเดียวนะครับ
อืมเอาซูมไปใกล้
ตาเดียวนะครับ
ๆอืม
ตาเดียวนะครับ
อ๋อบาดนี้ตาต่อตา
ตึงเทิงกับตาเดียว
อืม
คือตาต่อตานะครับตาต่อตา บ่ได้รวบนะครับเพราะเขาต่อยาว
บ
คือต่อ
่ได้รวบคือตอนต่อจากจอม
บ่ครับบ่รวบเลยครับ
ต่อจากจอมรวบสาม
รวบสามก่อนมันเป็น
อ่า
45ตา
มันเป็น45
45ตานะครับ
บัดนี้ก็
บัดนี้มาเฮ็ดเก้าตา
ตาไผตามันเลย
มาเฮ็ดเก้าหาเปียง
เปียง
เปียงละเก้าตา
เปียงละเก้าตา
มันก็สิ45ตาพอดีโอ
อ่าโอ้้นั่นเราคำนวณมาให้เรียบร้อยแล้ว
นี่ล่ะครับ คำนวณเองแล้วนะครับ
อย่าไปเสียเวลาคำนวณ
อย่าไปเกิน
<laughs> อย่าไปเสียเวลาคำนวณใหม่
บ่ต้องเสียเวลาเลยนะครับ นี่คือเฮ็ดให้ผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับ
อืม
นี่ เอาเฮ็ดเอิ้นว่าต่อยาวนะครับต่อยาว
ต่อยาว
ตัดอีกตัดเป็นมันสิบานออกนะครับบานออกบานออก
อืม
ข้างนี้ก็บานลงข้างนี้ก็บานลงมัน
แล้ววันนี้เขาก็ทักแบบนี้ไปเรื่อยๆจนรอบบอกคุณตา
บ่นี่เฮ็ดเก้าตาเฮ็ดเก้าตาเก้าแล้วก็ตัดออกนะครับ
เฮ็ดแค่เก้าอ๋อเฮ็ดแค่เก้านี่ล่ะความหมาย ของคำว่าเก้าเนาะเก้าตา
เก้าตาแล้วก็ตัดให้เปียงลงไป
แล้วก็ตัด เพราะฉะนั้น
ตัดเป็นเปียงลงไปนะครับเอาเฮ็ดเป็นหาเปียง
บ่เอารอบถ้าแบบรอบเกินต่อวน
บ่ได้ครับบ่ได้ ขั้นเอารอบนี่เอื้อนว่าต่อวนนะครับต่อวน
อ่าแต่ถ้าแบบยาวนี่ก็คือเป็นเปี้ยงเป็นชิ้นของมัน
ต้องเฮ็ดเป็นเปียง ละเก้าตา
เก้าตา
เก้าตาหาเปียง
อ๋อนี่ล่ะนี่ล่ะอ๋ออ๋ออ๋อ
มันสิลง 45ตาพอดีนะครับรวมแล้วนะครับ
อืม อืมอืมอืม
หมายถึงนี่เด้นี่
อืม
แต่ว่าทั้งใต้ปุ่นมันก็สิแต่ยาวก็หลายร้อยลงไปนะครับ
แต่สิมาใส่45บ่ได้
บ่ได้ <laughs> บ่ได้นะครับ
<laughs> อันนั้นมันเป็นแหโมเดล
บ่ได้มันอันนี้หมายถึงว่า
<laughs> วานบ่ได้
บ่ได้ก็บ่บานเลยล่ะครับ
อืม ความยาวก็ตามที่ลูกค้าสั่งเนาะ
ยาวก็แฮงกว้างไปทั้งเรื่อยๆนะครับ
อืมแล้วแต่ลูกค้าสิสั่งมีตั้งแต่จักศอก7ศอก
7 ศอก8 ศอก9 ศอก10 ศอกแล้วแต่นะครับ
อืมมีไผสั่งแบบเกิน10ศอกบ่ตั้งแต่เฮ็ดมา
มีครับ 12 ศอกนะครับ12 ศอก
ป๊าด แล้วมัน
พื้นนี้เฮ็ด10 ศอกครับนี่พื้นนี้
เออเพิ่นนี่ก็เฮ็ด10 ศอก
8 ศอกนี่พื้นก้อนเพิ่นเอาไปแล้วนะครับ8
อืม
ศอกอันนี้10
อืม
ศอก
10ศอกก็คือพื้นที่หลายๆวานกว้างๆโอกาสได้ปลาก็สิสูง
แม่นให้มัน วานกว้างกว่าเก่าใหญ่กว่า8 ศอกนะครับ
แม่นบ่คุณตาโอกาสได้ปลาก็สิสูงเพราะมันกว้าง
มีกว้างมันใหญ่กว่ากันนะครับ
นี่ก็กัน
บางคนเพิ่น แห้งบ่ใหญ่เพิ่นก็ว่าเอา8 ศอกพอดีจังซี่นะครับ
<laughs>
ผู้เพิ่น วานแห10 ศอกแตกเพิ่นก็เอา10 ผมเคยเฮ็ด12
อืม
ศอกให้เพิ่นนะครับ12 ศอก
โอ
ให้เพิ่นไปแล้วคืนนึงนะครับ
้ ต้องผู้สันใหญ่ๆบ่น่ะว่าน
ก็ผู้เซียนเติบล่ะครับเพิ่นขี่เรือนะครับ
ผู้เซียนเติบ อ๋อ
เพิ่นยืนเรือนะครับเพิ่นวานถึงเรือค่อยได้12 ศอก
อืม
เพิ่นสิเฮ็ดไปนะครับ2 ศอกอันนี้ธรรมดาบ้านเฮานี่8 ศอก10 ศอกพอดีนะครับ
อืม
ศอกพอดีอย่าลืมนะครับทั้งเว้าทั้งกระนับเก้าตายได้นะครับแต่มันเกินก็บ่ได้นะครับ
อะ
เกินมันสิบ่ลงโตกับ กับที่เฮาเฮ็ดไว้นะครับ
อืมอ่ะเดี๋ยวให้คุณตาเล่าสารไปก่อนบัดนี้เฮาคอยสิมาเบิ่งเนาะว่า
มันสิอยู่ในนี้ แม่น
เก่าแต่ละชิ้นแต่ละชิ้นที่ว่าเก่าตาเนี่ยมันจะมาต่อกันแบบใดเดี๋ยวเฮามาเบิ่งคุณตาอีกเทื่อนึงเนาะท่านผู้ชม
เออแม่นแม่น